สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายลีพาเพลิน สิมาฟังให้ไปฟังความฝัน ฟังความฝันว่าเพิ่นฝันฝันฝันเลข หรือฝันหยังก็อย่าแล้ววะ อ่ามาเบิ่งนำกันมาฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นนั่นถูกเลขดูดูผู้นี้ เออเมื่อคืนนี่เพิ่นฝัน อยากให้รู้จักนำซื่อๆดอกว่าบ่ว่าแนวใดดอกก็สิว่า ก็เทื่อมันถูกอะนะบ่ถูกแล้วก็บ่ว่ากันนะ ห้ามว่ากันเด้อพี่น้อง สิพาไป
ซื้อเอาเด้อพี่น้องฝันว่าไป ฟันหัวคนสามหัว หัวขาด <laughs> จักว่าสิเป็นตัวใดเลข <laughs> สิเป็นสามศูนย์คือเจ็ดศูนย์ก็บ่จักฝันเมื่อคืนนี้
อ้าว อ้าว
ฝันว่าได้
อ่าฝันว่าได้ฆ่าคนสามคน
ฝันว่าได้ฆ่าคนสามคน <laughs> ซื้อเบิงศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
อันที่แรกนั่นว่าเขาสิฆ่าเจ้าของบ่
เออที่แรกว่าเขาสิฆ่าเจ้าของ เจ้าของฆ่าเขาขึ้นตายทั้งสามคนบาด
อือ
ซื้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้
เออแต่มันสิแม่นตัวใดล่ะ
อ มันสิเป็นตัวใด
เออ เพิ่น อยากมาแบ่งปันให้ฟังหั้นนะ บัดเทื่อมันถูก เดี๋ยวแต่ผู้สิตีเอานั่นล่ะ ฝันนั่น เพราะว่าเพิ่นนั่นเคยถูกเลขตลอดนะ แต่ว่าฝันแนวนี้จักมันสิเป็นแนวใดน่ะพี่น้อง
สี่ศูนย์
เออดังอยู่มันหั้นสิบ่ออกสี่ศูนย์ เราว่า
ก็พระผู้อั่นบอกว่าหันว่าเก้าศูนย์ เจ็ดเห็นบ่งวดใดให้สี่ศูนย์เจ็ด
อืมสี่ศูนย์เจ็ด มันก็สิอยู่นี่ละ อืม อันนี้ผู้นี้นั่น อยู่ซื่อๆก็ฝันน่ะนอนนอนนอนฝันน่ะ เพิ่นหมานเลขเด้ผู้นี้หมานเลขเพิ่นคิดว่า ข้อยคิดว่ามันศูนย์สามล่ะ บ่ศูนย์สามก็ศูนย์แปดนี่แหละเลขสามกับเลขแปดมันตัวเดียวกัน ซื้อเบิ่งเด้อพี่น้องซื้อเบิ่ง แล้วแต่ไผสิตีเอาล่ะวะ ฝันว่าฆ่าคนฟันคอคน ตายสามคน เมื่อคืนนี้ฝันเมื่อคืนนี้ อ่า ฮั่นแน่ฮั่นแน่เสียงรถใครมาวะ เสียงรถใครมาวะเสียงรถใครมาวะ ฮั่นแน่ฮั่นแน่ปลูกแล้วบ่เฒ่า นั่น เอาเกิบเกิบรองเท้าน้องรองเท้าน้องลูกละ เบิ่งบรรยากาศ แดดแดด ยามมื้อเช้าแต่ว่าอากาศหนาว หนาวเยือกเย็น มาเร็วคักเว้ยอ้าว เดี๋ยวเขาไปหยังลูกเจ้าเขาไปหยัง เฮ็ดอาหารบ่ลูกหืม
เดี๋ยวถ้าเขามาบักตาเบิ่ง
อืม อืม หัวแตกหัวแตกบ่ หัวแตกบ่หัวแตกบ่ หัวแตกบ่ ซื้อเอาเด้อพี่น้องซื้อเอาเด้อเลขนั่น ที่เพิ่นฝันนั่นล่ะ เอ้า อิหยังน้อ อิหยังน้อ หืม บรรยากาศยามเช้า ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศนำบอกหวยนำพี่น้อง เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ฆ่าคนตายสามคน คนสามคนน่ะสิมาฆ่าเพิ่น สิมาฆ่าเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดจั่งใดล่ะ เพิ่นจับได้ผ้าว่าได้มีดบ่ มาฟันคอว่าซั่นเดะล่ะ ตายสามว่าซั่น เจ้าหัวเมื่อ เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อศูนย์สี่เพิ่นเสี่ยงศูนย์สี่พี่น้อง เพิ่นเสี่ยงศูนย์สี่เพิ่นได้ลงใต้นั่นน่ะ ลงไปทางใต้ว่าซั่น เพิ่นลงไปทางใต้ เพิ่นละฝันแนวนี้บัดนี้ ให้เบิ่งว่า ว่ามันถูกคือมันแม่นนะ เพิ่นฝันแนวนี้ก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใด ก็ กันใกล้เลขออกแล้วนะ เพิ่นฝันเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้วันที่วันที่สามสิบเอ็ดบ่หนู เมื่อวัน วันที่สามสิบเอ็ดเด้เนาะอืม เพิ่นซื้อศูนย์สี่ เพิ่นเสี่ยงศูนย์สี่เพิ่นละฝันว่าได้ฆ่า คนสามคนตายคอรอ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวพี่น้องมากินข้าวนำกัน มากินข้าวกับนึ่งปลา นึ่งปลา ส้มปลาน้อย แจ่วบอง แจ่วบอง ทำเอง ทำเองกินเอง มาเด้อมาเด้อ อ่า
สวัสดีค่ะ หนูป่า
เขาก็หนึ่งปลาเค็งอ่ะ
อืม
ลวกปากด้วยอ่ะ เอาอ่ะ
มาไปมาไป อ้าว ไปยังสั่นบ่เนี่ยไปยังสั่นบ่เพิ่นน่ะ อ้าวอ้าว ลาสิไปทำความสะอาดไปปัดกวาดบ่วะฮะ อ้าวแบกไปอ้าว มาอ้าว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  ไปทำอะไรครับอ้าวอ้าว อ้าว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  เอาเกือบไปใส่พ่อมึง พ่อมึง เอาเกือบหลุดอีกแล้ว รองเท้าหลุดแล้วรองเท้าหลุดบ่ลูกผู้บ่าวรองเท้าหลุดโอ้ เอาเอาแบบนี้หลุดบ่
ไม่
ผู้บ่าวรองเท้าหลุด
ไม่
เฮ้ย เอาเพื่อนเพื่อน อืม
โอ้เอามากวดขยะบ่
โอ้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  จะไปทุกที่ประเทศละลูก ตาสิไปใส่ฮะ
เอ้ยเว้ย
จะไปไหน
เอามือเลย มือแปะแปะ
ไปมือว่างว่างมือฮะ
เอา
ไปตอนมา อ้าว อ่ะหิวขึ้นอ่ะ มาจ้าจับอย่างตัวจ้า
พี่น้องค่ะแซ่บค่ะหมูปลา
ปลาแซ่บบ่ ผักบ่มีเลยมีผักพอตอน
เปรี้ยวๆเปรี้ยว
ผักมันแพงบ่ต้องซื้อ ปลูกก็บ่ทันได้ปลูก ปลูกบ่ทันใหญ่
ๆผักแพงก็แพงกว่าปลาด้วยค่ะ
กินแต่ปลานี่ล่ะมันจั่งสลาด
ห่อนค่ะห่อน ห่อน
แซ่บบ่พ่อตา พ่อตาแซ่บบ่ แซ่บอยู่ แซ่บบ่กินคือบ่เป็นตาแซ่บแท้วะ
กับปลาเข็ง เข็งขอน
ปลาเข็งขอนโอ้ปลาเข็งขอนบ่นี่ อ่า กินก็ให้มัน เป็นตาแซ่บตานัวเด้อเถอะเว้ยเออ สดใส่คำข้าวคำบักใหญ่ส่ำบักตูมนี่ตั่ว มาเด้อพี่น้องมาเด้อ บ่ต้องไป
พัดลมอะไร
หืม
เล่นพัดลม
เป็นพัดลมบ่ฮะเด่นนะเออเจ้าน่ะก็หิวพัดลมแล้วเลาะเด้อบัด อ่าดึงพัดลมเลาะลูกหลานดึงพัดลมเลาะ อ่าจิ้มเข้าไป มักคักพัดลมน่ะมักคัก คนอิหยังคือมักพัดลมแท้ฮะ ทำอะไร ทำอะไรครับ ทำอะไร ออกบ่ได้นะเลย <laughs> มือออกบ่ได้คือเสร็จบาดนี้ฮือฮือ ดื้อบ่เออดื้อบ่บาดนี้ฮือฮือสองบาดนี้เอาเออนะ อ่าเป็นจั่งใดเออ เอา เอาเอาอีกเอาอีกอืม เอา ไปล่ะเอาไปเอา เอาไป อืมอืม คากหลายเว้ย เกือบอยู่ผิดตัว โอ้ย ไปบูเข้าไปใส่เกือบก็บ่ใส่น่ะ ไปบูไป เพื่อที่เหยียบน้ำ มาอย่างนี้ฮะ มาอะไรตรงนี้ครับมาอะไรตรงนี้อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไปใส่นอบาด บักหอยหลายๆนั่นบักหอย เอาไปเกือบบ่ใส่เหยียบโลดบักหอยนี่ มาหยังฮะไม่ถามว่ามาหยัง มาทำไมตรงนี้ ฮะเบิ่ง ปากล่างแล้วบ่ปากกินข้าวนะ ปีนขึ้นอ่ะลูกปีนขึ้นกันเก่งอ่ะ ปีนขึ้น อ่า มาหิวขึ้นหิวขึ้น อ่ะหิวขึ้นอ่ะ หิวขึ้นอ่ะดึงไปกระท่อมพองนั่น อ่าหักบานี่ อ่า เออกินบ่ ยำใบกระท่อมบ่ อ่าอ่าอ่า อ่า โอ้โห เด็กขนาดนี้ก็จะกินใบกระท่อมแล้ว เอ้า อืมอืม
มาหาโฆษณาขายของที่นี้
ทำอะไรจะทำอะไร อืมสวัสดีสวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับเนี่ยไหมสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนไหมสวัสดีครับก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อืมอ้าวแล้วต้องขึ้นนะลูกมันสูง ขึ้นมาได้มันสูง ขึ้นมาได้มันสูง ปีนขึ้นไปขันไดอ้าวย่อขึ้นมานี่พามันขึ้นโพ้นเอ้าอืมแม่สิแม่ใบกระท่อมบ่ลูกหืมเวลาสิแม่ใบกระท่อมซะบ่ตัวมือเนี่ยอ่ะตัวมือไว้ไว้ตัวมือออกมาลูกมามันสูงน่ะบ่สูงเธอเลยเนี่ยมันเบือนขึ้นขึ้นเบิ่งเบือนขึ้นในจังได๋เงียงเสียงเนาะอ่ะลงลงลงมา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 มนมาลงมาลงมามันสูงมันสิพาลงไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีครับเนี่ยสวัสดีครับเนี่ยไป <laughs> จะไปใส่อีก เออใส่อีกอ่ะกอไว้นี่อายุดกอไว้จะไปใส่อีกเกิดก็ว่าใส่น่ะฮะรองเท้าไม่ใส่จะไปไหนเออเออไม่เอาเออเออจะไปไหนจะไปไหนไปเออเออไปไหนไปไหนครับไปไหนครับไปไหนโอ้ยเอาบอกหวยเพิ่นเนี่ยบอกหวยท่านผู้ชมเนี่ยไว้ <laughs> ศูนย์แปดได้พี่น้องศูนย์แปดอย่าลืมศูนย์แปดนะคะอันนี้ของยายรีพาเพื่อนได้ศูนย์แปดศูนย์แปดสองแปดแปดสองแปดแปดนี่ละเออมันจะออกอยู่บ่ได้แปดแปดออกวะอย่าไปหนีแปดได้พี่น้องซื้อเลขกันทามนี้แปดแปดยังกะยาใส่แปดนะเลขกันปีนี้บ่หนีแปดเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนติ้ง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 สวัสดีค่ะ